สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิด์ตสุขุสุขชนเนาะวันนี้เป็นมือสุดท้ายพี่น้องที่พวกเขามาเอาเพื่องเนาะบ้านนี้เอากองไอ้ดอนกุลีเลยวกเกี่ยวพี่น้องวกเกี่ยวบ้านนี้ก็จนค่ำเนาะวันนี้ก็เป็นคลองบ่อเอก็ได้เกี่ยวที่อกทั้งหนีพี่น้องเลยอู้หูไปบาหอบเพื่องมาเมื่อยเมื่อยได้พี่น้องเลยเมืย์โกแบกเข่าอีกขึ้นไปมากนี่ปวดเพิ่์ตโตเพิ่์โตจนอยากลุดอยากปวดนนอนเกี่ยวสุดท้ายไป เหมนี่ก็สีหอดที่อนะบานีกักิ่รบเอเีออก่ะนี่นี่มันสีดูด่ะขี่ไปจะเป็นออกมันออกอีแ่สีอตเาสีหอที่อ่นี้วเนาะเดี๋ยวที่ท้ายพี่เนาะ ใหญ่แน่นี้ค้นเพื่องสบายพี่น้องเลยโมเลกอไม่คือบาวเอเนาะบารเอดีเจ้าไม่โอ้คืชอบเนี่ยาหน้าห้ยันหดเทีอนเดีนี้พี่น้องบยรากมันบหอดเพราะว่าชั้งบดหอดเนย มันาเกลียวมุนอยู่นอกนี่ถ้าดูก้านแตกนี่มันเฉออกไปเรื่อยพี่น้องขิงล้างมันจะแสกขิงหนาเนาะหรือว่ามันรุดห่อต้องกระเดียดไป่ต้องหนาเด้อยนะมองยัยเคยมาไลยเปี่ยวนะขี่วันทางไงเนาะเส้นทางในที่ซ้ำพี่น้องเรื่องของก็ใบหนึ่งข้าหนึ่งขิงหนาขิงล้างมันแสกปิ้วไปโอ้ไค่แน่กันีสตีนา่ะได้ของท่านพี่น้องไหยถ้าเป็นข้อไอรอนแบบไอรอนอันมันจะเป็นแบบมีเกลียวเนาะมันจะมุนเข้อเรื่อยถ้นดูก้านแตกค่ะ เอมีเตว่าวัดออกเลยมุ้ยังรุ่นนี้รุ่นเก้าสุดอะไรุ่นนี้หเดยวกับสมสีแดงพี่น้องนเพื่อง้อเปิอะไกันเราแห้งกันบ้านนี้ก็ไปข้างร้อนอมือก็ดีครับาบนไอดมือมือกันพี่น้องูดาูดาสามเขีที่เป็นกเขี่ยวพี่น้องมือนึงเนาะคนลนหเขี่ยวโอเคพี่องเยเดี๋ยวมาหันไปี trai hơi bướng gì đó mà lại xăm đây đó, con đi thì đợt thì đợt thì đợt này, thừng lót đấy, ơi, em. ออมันกแตกขึ้นกันได้บ้างรถช่องเลยแตกรนสอง อย่างนั้นไอ้ดอตนี่ยเออือเพื่องให้ไอ้ดอตนี่ยที่ว่าเขาเองจะจะเกษตเอาไก่พี่น้องเลยแค่เนี่เพิ่นมาปูน,นำการแต่เก่าต้องก,กันเนาะถ้าเพิ่นมาขายก็แค่สิดเอาไก่อยู่จกักเป็นกระดีไปจังนึงไหมพี่น้องเลยใจนี้ก็ปเป็นบริษัทเาทำให้ผู้นึ่งคนละค่อยในหน้าค่อยตัดเตือน,าอน,าอน,นทางโอนบรเอัทในหน้าของทางพอดีเนาะไว้นุงง้งพิสูจน์กันนะพี่น้อง เพาะอไอ้ดอนคนมือบ้านนีนะ่เนาะโอ้ขันมาง่ายเลยนะโอ้หวรือเลยนะหวอ เต็มเบมดแล้วจุดจับรงังคาเนาะโอ้คักขักหกดโ,โดด,ด,ดอ้มาด้ยฮะคือว่าเต็มนะพี่น้องเลยหเถียวมือหนึ่งเนาะสองกรโดลกดสามเถียวรีเต็มรีเต็มของจ้าย่างอยูอย่ได้สองสองโลด,ดสามโลดอย่างเง Tại cái thái nhộn với gần này sẽ kéo vừa xì sẽ đeo cái nông ấy, mưa tay Tính có nữa bỏ? chai, chai Xoay hẹn cần tay nó anh sẽ vượt thăm thì mũi ấy này Đeo... cái nhanh tắt tát nhá, xe các bạn Đeo này. Uh. để mình พี่นองเดี๋ยวไปหาบุทรธรมเพื่อนเ่าไเนาะกระไม้หน่อยหนึ่งเนาะเอาขนเผื่อนใหญ่เปนหกยัญ่ไทยด่ามานะสิ้จุดมันถิ่มมเนีเพราะว่าเหนียวใส่ขี่ใส่มันเกืบบกินพี่น้องเลยพอดีเต็มเนาะหมดอีาหไปได้เนาะปลามันอ่หยดล่องจากสีเอามาใส่อีกนะพี่น้อง หกขัดเนาะหกเถียวคนละามเถียวกับบาวดอนพอดีเต็มเลยพออยู่พื้นนี่เขาไม่ได้อาใส่เนาะมันสิบโบไปเลยเพราะว่ามันเปื้อนมันบ่กินพี่น้องเพรว่าเอมันเดือกเนาะเกลยุกมันสูงขึ้นนะให้มันสะอาดแน่นอนนะยามฝนตกมาก็ถือน้ําฝนมันก็บ่กินมื้ออื่นบ่เสิมาตนี้ทางตนี้ออกเบิดพี่น้องอ้ตม่แถวนี้ก็ตัดออกเบิดเนาะ เสร็จทางขึ้นต nice. ีนกองไม้แต่ก็ะเจียออ้อนเบิดเบียดทั้งหลายพี่น้องเลยนี่แล้วอากระิไปตัดหญ้าอยู่หน้าเสี้ยงอย่างเนาะมีอักโณ่ดิ่ดพี่น้องเลยตื่นสมารถมึงมีจะคนผู้เดียวเนาะเสร็จลายยางกะบมดได้ือเมื่อยเลยคอยเห็ดไปซะกระชิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอเอกะเขี้ใหญ่นแถวนี้มืออื่นเนาะมืออื่นเบ็ดเื่อไปที่ขี้ใหญ่นสะอาดแถวนี้แล้วก็สีแป้งจัดตัดเข่าเนาะเอาไปตัดหญ้าอยู่หน้าอัทงนั่นพี่น้อง วาเอเชียหน้าแซงเนาะหรือว่าหน้าปังอนะไรเนาะทีทุกปีวายก็เคยเห็ดกรนะพาะเนาะมาปีนี้เป็นเสียก็ได้สี่น้องด้วยเดียวบ้างพี่น้องเลยเียร์รองเห็ดผู้เดียว <c oughs> มือไผ่กาไปดินไปที่ท้องคนกัดเที่ยวทางนั้นเลยพี่น้องเที่ยวผ่านมา,า,นะาก,ากวยายเอเนาะขาดวายเมันเสียใส่นี่ยขาดมือไผ่กาไปเหยียบอยูย่คนเด้อมือไผ่ไปเนาะ <c oughs> ทำมาบวายย่านบวกรับาบายย่านดอกพี่น้องที่ยืนยันยะังเนาะ ตอนยังเปล่นๆกันย่งฮักยังหอมยังแพงกันเนาะบัตายไปจะดสี่ยานกับอีชังเป็นกษตรไปเกิดเป็นเงื่อนเอราวันนี่เนาะแล้วเอาไม้หนาพี่น้องเกษตรออกไปตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าแล้วเกษตรพอยทางพี่น้องเลยจะเอาปมลูกปมหนังอึ่นเนาะเศรษฐีไทยนะหุดใบ่านะพี่น้องโอ้ยหมูหองแห้งนลยไปพี่น้องสิบหนีไปจะขอจบไปเที่ยวสัมนี่เด้อจะได้กับภาคใต้ก็เสะกุนจามแล้วก็นงุนเสะหนาใบเนาะพี่น้องโดยการสนับสนุนดักคือว่าใครอยากสปอร์ตอยุดข้างนึงก็ก็ทุกแดงก็ได้พี่น้องเลย โอ๊ยไป่น้องไปขอตัวไปเกือมันกอนมันห่ออี่กาอีกออ